สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อคุณแม่นะคะเนาะเป็นไดแน่ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ กะมื้อนี้ก็เวียนมาอีกแล้วนะคะ เป็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะคะกะสิมีแนวทางลาวพัฒนา อ่าของพ่อเสริฐและคนกำแพง <laughs> คนกำแพงก็บ่เข็ดจักเที่ยนะคะเนาะ แต่ก็เรียกว่าเขาก็ ยังแต่สิดึงดันเอามาให้ ให้เขาอยู่หั้นแหละ อาเอาให้เขาให้ได้อะค่ะพี่ๆคะ ลองบ่เข้าเบิ่งตั่วคันบ่เข้าบัดนี้ได้เซาลงมั่งล่ะ <laughs> ค่ะเนาะ เอ่อไฟที่แล้วนี่ก็ เอ่อตัววิ่งก็มาอยู่นะคะเนาะแล้วก็ อ่าเลขติดก็มาอยู่นะคะเนาะพี่ๆเนาะ ค่ะพี่ๆได้เบิ่งก็เลขติดก็พอได้อยู่ค่ะ เหมือนกับว่าเราเอาไปใส่กันก็ แต่ว่า ต้องคอยติดตามนะคะเนาะว่าเป็นจั่งใดจั่งใด ถ้าเราบ่คอยติดตามเราก็สิบ่รู้นะคะเนาะ ว่า อ่าตัวเลขแต่ละไฟแต่ละไฟน่ะมีหยังมาแหน่เด็ดแหน่ หลุดบ่เข้าดีบ่อิหยังประมาณนี้นะคะเนาะ การแนวทางก็มีเทิงเข้าเทิงหลุดนะคะพี่ๆค่ะ สิให้เข้าเป๊ะๆก็เป็นไปบ่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเราก็เอา ตัวเลขมาคำนวณเอาค่ะ คิดว่าแต่ละเซียนที่เพิ่นคำนวณมานี่ก็เก่งมากแล้วนะคะ แต่ละช่องแต่ละช่องนี่นะคะเนาะ พี่ๆก็ลองคิดเบิ่งเถอะเพิ่นออกอยู่ทางพู้นน่ะฝั่งลาวพู้นน่ะ เรามาคำนวณกันอยู่เนี่ย ก็เข้าแหน่หลุดแหน่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเนาะ บ่ว่ากันนะคะ ของพ่อเสริฐก็ อ่ามาแล้วนะคะ เอาไว้ ถ้าคอย เนี่ยค่ะ ไฟที่แล้วในของคนกำแพงก็เลขติดก็มีสองห้าสี่นะคะเนาะแนวทางเพิ่นก็ออกอยู่ที่ แปดสี่สองนะคะพีๆเนาะก็เพิ่นก็มา อ่าเลขวิ่งก็มีเก้ากับแปดนะคะเนาะเลขวิ่ง ของคนกำแพงไฟที่แล้ว เนี่ยค่ะนะ สองห้าสี่นะคะเลขวิ่ง เพิ่นก็สิมา อ่าสมกันอยู่ทางล่างติบัดนี้ ของพ่อเสริฐเพิ่นก็ เข้าโตใดล่ะบัดนี้ เพราะว่าเลขล่างเพิ่นออกอยู่ที่เก้าแปดนะคะไปที่แล้วของพ่อก็ บ่น่าสิพลาดแต่ยังหาบ่ทันได้เจอนะคะเนาะ ของพ่อนี่บ่บ่ค่อยหลุดหรอกค่ะ ของเพิ่นมาดีค่ะ พี่ๆค่ะ ถ้าหลุดจากไฟหนึ่งอะเดี๋ยวระวังโตให้ดีก็แล้วกัน ระวังระวังระวังสิออก นี่ก็พ่อก็ให้สี่โตมานะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะพี่ๆเนาะ พ่อให้เป็นเอ่อ สี่ตัวสี่ตัวนี่สิได้ค่าลงทุนถ้าถูกนี่ได้เยอะนะคะ เห็นเพิ่นว่าเราก็บ่เคยถูกจักเที่ยนะคะเนาะแต่สามตัวก็ยากเต็มทีค่ะอย่าว่าแต่สี่ตัวเลยนะคะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวเราสิมาพบกับแนวทางของพ่อเสริฐนะคะมื้อนี้นะคะมื้อแลงนี้ก็เดี๋ยวก็สิรู้กันนะคะเนาะ ของพ่อก็มีตัวเด่นตัวรองนะคะ เด่นรองกันของพ่อ อ่าเด่นรองกันนะคะเนาะรูดนะคะเนาะ ตามสไตล์ของพ่อแล้วค่ะ พ่อเคยให้แบบใดเพิ่นก็ให้ของเพิ่นแบบนั้นเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลขนะคะ เพิ่นแต่แต่คันได้มาก็ปังได้คือกันล่ะ อย่าว่าเถาะสามตัวตรงๆก็ กินมาหลายไฟแล้วนะคะเนาะ สี่สี่เก้ายัง เอามาแล้วบ่มีผู้ใดได้พ่อยังได้เลย <laughs> แน่นอนจริงๆค่ะ มาค่ะมาพี่ๆเนาะมาพบกับตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐกันนะคะ นี่ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐลาวพัฒนานะคะพี่ๆเนาะ มื้อนี้วันที่สิบสี่เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่ๆเนาะ เด่นเจ็ดนะคะรองสามนะคะกันหาลูดศูนย์ค่ะ ศูนย์เจ็ดค่ะสองตัวบนนะคะเนาะเอาล่างค่ะล่างก่อนพอเพิ่นเขียนล่างก่อน ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดแปดห้าค่ะสามหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสองโตล่างนะคะเป็นคู่ล่างนะคะพี่ๆเนาะ บนก็มีห้าหกนะคะสามหก อ่าสี่ศูนย์ค่ะสี่แปดนะคะสามห้าหนึ่งหนึ่งสองสอง สามสามเจ็ดสามค่ะ โอ้คงกำแพงลืมวงไว้ให้ค่ะ สามตัวค่ะพี่ๆค่ะ สองศูนย์เจ็ดค่ะห้าสี่หก เจ็ดสามห้าค่ะห้าแปดเจ็ดค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดค่ะศูนย์ ศูนย์เจ็ดสามห้าค่ะสี่ตัวนะคะพี่ๆเนาะสี่ตัว สองสองแปดเจ็ดค่ะศูนย์เจ็ดสี่หกค่ะ นี่ค่ะนี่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  ชัดเจนบอกค่ะแต่คนกระแพงใส่แว่นตาบ่ค่อยชัดเท่าใดค่ะ คันมองโดยตาเปล่าสิชัดมาพบกับของคนกำแพงสัก หนึ่งคลิปนะคะสำหรับไฟนี่นะคะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวคนกำแพงถอดแว่นก่อนค่ะ คันบ่ถอดเหลียวบ่เห็นก็แว่นสายตาแล้วแต่ว่าใส่โดนๆมันเฮ็ดให้ตาพร่านะคะเนาะ มาค่ะมามา มาเบิ่ง สักนิดหนึ่งนะคะเนาะ ลาวพัฒนานะคะของคนกำแพง คนกำแพงกะวันที่สิบสี่เดือนสามปีหกแปดนะคะ วิ่งหนึ่งกับสามนะคะหนึ่งกับสามนะคะ ไฟมังหันได้สี่กับสามค่ะ ได้สี่กับสามไฟนี้ได้หนึ่งกับสามค่ะพี่ๆไฟมังหันคนกำแพง คนกำแพงไม่ได้ลงนะคะ มีภารกิจ อ่าหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะคะหนึ่งสี่สามศูนย์สามเก้านะคะพี่ๆเนาะ อ่าสาม สามตัวนะคะหกสามเก้าและหกสามศูนย์ค่ะ หนึ่งหกสามค่ะหนึ่งสี่สามค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะเนาะ โอ้คนกำแพงอ่าลืมเขียนเลขติดให้พี่ๆค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคนกำแพง เขียนเลขติดให้ก่อนนะคะเนาะ ลืมเอาเลขติดลงให้ค่ะวังหัน เลขติดของคนกำแพง อยู่ใส่เนาะบัดนี้ตัวเขียวไว้ เลขติดนะคะเนาะ เลขติดมีศูนย์สองแปดนะคะเด้อเลขติดเลขติดเนี่ย เลขติดศูนย์สองแปดนะคะ นี่ค่ะพี่พี่ค่ะเลขติดนะคะเนาะศูนย์สองแปดนะคะพี่พี่เห็นชัดเจนบ่ค่ะ พอเดี๋ยวคนกำแพงนั่งอยู่ข้างหน้าต่างอะค่ะมันเหลือบๆจังใดก็บ่รู้แสงมันเข้านะคะเนาะหวังว่าพี่ๆสิเห็นนะคะเนาะ อ่าศูนย์สองแปดนะคะเลขติดนะคะสำหรับเลขวิ่งกะหนึ่งกับสามนะคะพี่ๆเนาะ อันนี้กะคนกำแพงก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะคะที่เบิ่งคลิปลูกศิษย์พ่อเสริฐจงโชคดีค่ะ อ่าปังๆกับตัวเลขแนวทางที่ลงให้ไปเด้อค่ะเด้อขอให้พี่ๆทุกๆท่าน สุขภาพแข็งแรงนะคะเนาะแล้วก็ ถูกหวยลาวไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคืนนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าสำนักใดสิแม่นมากๆของเฮานี่โอ้ยหวิดไปหวิดมาหลายไฟแล้วจนบ่อยากสิลงให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้องๆที่ยังคอมเมนต์หาอยู่ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะเนาะสวัสดีค่ะ